สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่9นะครับเดือน6 2565นะครับผม สำหรับนะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับของเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามาดูผลเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ผมให้เด่น 2 เด่น9นะครับพี่ๆในสูตรเม็ดเดียวนี่หลุดหมดเลยนะครับแต่ว่าที่ผมจะให้ดูนะครับพี่ๆก็คือ ตัวที่ผมเน้นให้นะครับพี่ๆนะครับมันแบบยังไงอ่ะกลับหัวหมดเลยแล้วมาในตัวเน้นนะครับพี่ๆนะครับมาในตัวเน้นนะครับผมเนาะ ผมเริ่มตั้งแต่รอบ พิเศษก็แล้วกันเนาะนะครับอันนี้706นะครับ06เนี่ยผมก็เน้นนะครับ90นะครับพี่ๆ เนาะ แล้วก็รอบปกตินะครับผม977นะครับกับ68นะครับ เนี่ย อันนี้68อันนี้98นะครับพี่ๆผมก็เน้นเหมือนกันเนาะนะครับ9เนี่ยมาแค่ตัวเด่นนะครับพี่ๆในรอบปกติมาแค่ตัวเด่นในเลขหน้านะครับต้องขอโทษขออภัยจริงๆเมื่อวานนี้นะครับ ส่วน2ก็มาแค่ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม ส่วน VP นะครับผม846กับ56นะครับพี่ๆดู นะครับ กับ56นะครับมาตัวเน้นมาเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับนอกเหนือจาก92เนาะนะครับเมื่อวานนี้นะครับเสียดายมากๆนะครับพี่ๆถ้าเป็น9เนี่ยโอ้ แตกในตัวเน้นๆเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผมสำหรับสูตรเม็ดเดียวเมื่อวานนี้นะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับนะครับแนวทาง หวยฮานอยวันนี้นะครับ ในรอบเช้าก็ หุ้นนิเคอินะครับก็มี PPFC คอมเมนต์เข้ามาเนาะก็มาในตัวนี้นะครับ16นะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับ PPFC ด้วยนะครับเนาะ บางท่านก็เอาไปเล่นในรอบ V นะครับก็แตก3ตัวนะครับผมสลับหุ้นนิเคอิก็เดินดีนะครับอาทิตย์นี้นะครับไม่เหมือนแนวทางหวยลาวพัฒนาเลยนะครับพี่ๆหลุดมา2งวดแล้วนะครับผม ต้องกราบขอโทษขออภัยสำหรับพี่ๆ FC หวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่น สูตรแรกของเราเม็ดเดียวนะครับ ผมให้เด่นไปที่5นะครับผม แล้วก็8 สายวิ่งสายลูดนะครับ ผมให้ไปที่ 8 นะครับผม ก็จะเน้นไปในรอบ ปกตินะครับรอง VIP นะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับผม สำหรับสายลูดนะครับ 80 นะครับ 81 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็ 89 นะครับพี่ๆส่วนตัวเน้นนะครับที่ผมจะเน้นให้นะครับ สำหรับในตัวเน้นนะครับสูตรเม็ดเดียว ก็คือสูตรเม็ดเดียวก็จะมัดรวมสีนอยนะครับพี่ๆมัดรวมสีนอยแต่ว่าผมเน้นในรอบปกติกับรองตัว VIP นะครับ ก็คือเด็ดในรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับ สำหรับตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ ก็จะมีนะครับผม 80 นะครับ 84 85 86 87 นะครับผม หวังว่าคงไม่มาเบิ้ลอีกนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ 00 เนาะ00 กับ 77 เมื่อวานนี้นะครับ สำหรับเลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่เลข 7 นะครับพี่ๆก็จะเป็น 780 นะครับ 785 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับหรือใครยังไม่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ